สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด แม่เพนกวิน แม่ตะวัน ยืนหยุดขัง สิบเอ็ด สภานักศึกษาร่วมหนุน สาม ข้อเรียกร้องปฏิรูป เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่สกายวอล์กเขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร กลุ่มทะลุฟ้า พร้อมด้วยนักศึกษาและประชาชน ยังคงจัดกิจกรรมยืนหยุดขัง เพื่อสนับสนุนการต่อสู้ของนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวัน และนางสาวอรวรรณผู้พงศ์หรือแบม สองนักกิจกรรมผู้ต้องหาคดี หนึ่งหนึ่งสอง ที่เพิกถอนประกันตัวเอง อดอาหารและน้ำ เพื่อเรียกร้องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ยุติการดำเนินคดีกับประชาชนที่ใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การชุมนุม และการแสดงออกทางการเมืองและพรรคการเมืองทุกพรรค ต้องเสนอนโยบายเพื่อประกันสิทธิเสรีภาพ และร่วมกันมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน โดยการยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และมาตรา หนึ่งหนึ่งหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางสุรีรัตน์ ชิวารักษ์ แม่ของนายภริศ ชิวารักษ์ หรือเพนกวิน หนึ่งในแกนนำนักศึกษาและราษฎรมาร่วมกิจกรรมด้วย นางสุรีรัตน์กล่าวว่าเป็นห่วงนักกิจกรรมทั้งสองคนรู้สึกทนไม่ไหว จึงออกมาร่วมยืนหยุดขัง แต่จะยืนเท่าที่ยืนได้ เนื่องจากสุขภาพไม่ค่อยดี พร้อมทั้งชวนแม่ของตะวันและแม่ของแบมมาร่วมยืนหยุดขังด้วย นายธนพัฒน์กาเพ็งหรือปูน ทะลุฟ้ากล่าวว่า เพื่อนเรานั้นยอมที่จะเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงด้วยการอดอาหาร เขาสองคนนั้นไม่ได้อดอาหารเพื่อเรียกร้องสิทธิประกันตัวเอง แต่อดอาหารเพื่อเรียกร้องสิทธิประกันตัวให้กับเพื่อนๆอีกยี่สิบสองคน นี่คือสิ่งที่เขากำลังทำให้กับพวกเรา ซึ่งเป็นนักสู้ที่อยู่ข้างนอกทุกคนดังนั้น พวกเรานั้น จึงออกมายืนยันว่าในเมื่อเพื่อนๆเราสู้ เราก็จะสู้ไปกับเพื่อนๆ เราในเมื่อเพื่อนๆนั้น เรายังอยู่ในเรือนจำ เราก็จะออกมาสู้กับเขาจนกว่าเขานั้นจะได้รับสิทธิประกันตัว ต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที กิจกรรมเสร็จสิ้น หลังยืนแสดงเชิงสัญลักษณ์เป็นเวลา หนึ่งชั่วโมง สิบสอง นาที จากนั้นผู้ร่วมกิจกรรมร่วมเปล่งเสียง สามข้อเรียกร้อง และปิดท้ายด้วยเผด็จการจงพินาศ สามครั้ง เป็นอันจบกิจกรรมและนัดอีกครั้ง ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมเวลา สิบหกนาฬิกาที่หน้าหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ความคืบหน้าล่าสุด ชวนหลีกภัยกรีดสวไม่อยากประชุมไม่กดบัตรให้องค์ประชุมครบ เลี่ยงถกกฎหมายด่าตัวเอง เมื่อเวลา สิบนาฬิกา ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่รัฐสภานายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีเหตุการณ์สภาล่มต่อเนื่องว่า ความจริงได้ขอร้อง สสว่าในช่วงสุดท้ายของปลายสมัยการประชุมสภา เวลามีค่ามาก แม้เวลาจะดูว่ามีเหลือสั้นถึง สี่ถึงห้า สัปดาห์ก็ตามนั้น แต่สามารถพิจารณาเรื่องสำคัญให้ผ่านไปได้ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือสวก็เป็นไปด้วย คือไม่กดบัตรแสดงตน เพื่อไม่ให้ครบองค์ประชุม เดิมนะเข้าใจว่ามีความเข้าใจข้อบังคับและวาระผิด แต่ตอนหลังนะสวบางคนนั้นได้มาบอกว่าไม่อยากจะพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะเป็นกฎหมายที่จะด่าเขา อย่างไรก็ตามก็หนีไม่พ้น จึงหารือกับนายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภาต้องบรรจุวาระแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่ดี จึงคาดว่าจะนัดประชุมร่วมรัฐสภาในสัปดาห์ก่อนการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง จะบรรจุวาระร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชน หนึ่งวัน และวาระแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกหนึ่งวัน ประมาณวันที่ หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ โดยนายพรเพชรเห็นด้วย เมื่อถามว่าการหารือกับวิปสามฝ่าย เมื่อ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา เรื่องของการเลื่อนวาระการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมานั้น แต่สุดท้ายก็มีปัญหานายชวนกล่าวว่า ไม่มี ตอนแรกนะตนเข้าใจว่าสวเข้าใจผิด แต่ที่จริงนะสวไม่อยากประชุมเรื่องนี้ เนื่องจากเป็นกฎหมายที่จะไปโจมตีสว เพราะร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีประเด็นเดียวก็คือการลดอำนาจและบทบาทของสวลงมา ทำให้ส่วนหนึ่งไม่อยากประชุมในเรื่องนี้ ความคืบหน้าล่าสุด ยืนหยุดขังเหนือจรดใต้ ล่ามโซ่ตรวน สวมชุดนักโทษ หนุนสามข้อเรียกร้อง ตะวัน แบม สืบเนื่องจากกรณีที่นางสาวทานตะวัน ตัวตุลานนท์ หรือตะวัน และนางสาวอรวรรณ ผู้พงษ์ หรือแบม สองเยาวชนนักเคลื่อนไหวทางการเมือง ผู้ต้องหามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ถูกส่งตัวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ หลังได้รับผลกระทบอย่างหนัก จากการอดอาหาร และน้ำประท้วงสามข้อเรียกร้องต่อเนื่องตั้งแต่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา เข้าสู่วันที่ สิบ โดย ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานั้น นางสาวทานตะวันมีอาการหัวใจจะหยุดเต้นจากการขาดโพแทสเซียม จึงตัดสินใจรับ แต่ทั้งคู่นั้นยังคงยืนยันอดน้ำอดอาหาร โดยไม่ใส่สารน้ำเกลือ ไม่กินเกลือแร่ วิตามิน น้ำหวาน และอื่นๆ ล่าสุดตัดสินใจเด็ดขาดไม่รับโพแทสเซียมอีก เนื่องจากผู้ต้องหาการเมืองยังไม่ได้รับการปล่อยตัวนั้น วันนี้ ยี่สิบหก มกราคม จากการจัดกิจกรรมยืนหยุดขัง หนึ่งร้อยสิบสอง ชั่วโมง โดยกลุ่มทะลุฟ้า ซึ่งยืนต่อเนื่อง ห้า วัน ตั้งแต่เวลา หนึ่งนาฬิกาสิบสองนาที ของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา ครบ หนึ่งร้อยสิบสอง ชั่วโมง วันนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดกระแสการร่วมแสดงพลังในหลากหลายภูมิภาค ร่วมทำกิจกรรมยืนหยุดขัง คู่ขนานกันไปด้วย เพื่อส่งเสียงเรียกร้องสิทธิการประกันตัวให้แก่นางสาวทานตะวัน และนางสาวอรวรรณ รวมถึงผู้ต้องขังทางการเมืองทุกคน อาทิเช่น พัทลุงปลดแอก ยืนหยุดขังที่หน้าศาลพัทลุง ราษฎรโขงชีมูล ยืนที่หน้ามหาวิทยาลัยขอนแก่น อุดรพอกันที และเครือข่ายนักเคลื่อนไหวกิจกรรมอุดรธานี โดยใส่ชุดนักโทษ ล่ามโซ่ตรวนที่ขา พร้อมเขียนข้อความในการเรียกร้อง เพื่อให้คนได้อ่าน และ We the People ยืนที่ลานท่าแพ โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยยัน รัชกุล อาจารย์คณะรัฐศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา ร่วมกิจกรรมด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในแต่ละจุดนั้น ผู้ร่วมกิจกรรมต่างแขวนป้ายรูปภาพของนางสาวทานตะวัน และนางสาวอรวรรณ ไปจนถึงเขียนข้อความต่างๆ อาทิเช่น ปล่อยเพื่อนเรา ยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และข้อความที่สื่อถึงกระบวนการยุติธรรมให้รับใช้ประชาชน ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองไม่ผิดอย่าหนี ญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปของพรรคฝ่ายค้าน เพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีโดยไม่มีการลงมติตามมาตรา หนึ่งห้าสอง ของรัฐธรรมนูญ เป็นการตรวจสอบถ่วงดุลกันระหว่างคณะรัฐมนตรีกับสภาผู้แทนราษฎร เช่นเดียวกันกับการตั้งกระทู้ถาม เหล่านี้เป็นมาตรการถ่วงดุล ป้องกันไม่ให้เกิดการใช้อำนาจตามอำเภอใจ หรือเกินไปกว่าที่กฎหมายกำหนด หรือใช้อำนาจนั้นในการแสวงหาผลประโยชน์แก่ตนเองหรือพวกพ้องคนใกล้ชิด จากข้อตกลงร่วมกันของคณะกรรมการประสานงาน สภาผู้แทนราษฎร สามฝ่ายได้แก่ คณะรัฐมนตรี พรรคร่วมฝ่ายค้าน และพรรคร่วมรัฐบาล กำหนดให้มีการพิจารณาญัตติอภิปรายดังกล่าว ในวันที่ สิบห้า และ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและโฆษกรัฐบาลกล่าวว่า นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำรัฐบาลพร้อมร่วมประชุมรับฟังและชี้แจงทุกประเด็นการอภิปรายของพรรคฝ่ายค้าน ต่อสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นการตรวจสอบรัฐบาลตามระบอบประชาธิปไตย พร้อมยืนยันนายกรัฐมนตรีทำงานโดยยึดถือความโปร่งใสซื่อตรงตรวจสอบได้ ยึดถือตามหลักธรรมาภิบาล ยึดถือประโยชน์ของประเทศและประชาชนเป็นที่ตั้ง จึงเชื่อมั่นและพร้อมชี้แจงต่อ ทุกประเด็นที่สมาชิกพรรคฝ่ายค้านจะหยิบยกขึ้นมาซักถาม อย่างไรก็ตามการอภิปรายทั่วไปตามมาตรา หนึ่งห้าสอง ในครั้งนี้ เป็นการอภิปรายครั้งสุดท้ายก่อนสภาผู้แทนราษฎรจะครบวาระในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ทำให้เกิดข้อหวาดระแวงว่า ผู้มีอำนาจอาจจะยุบสภาหนีการอภิปรายเพื่อหลีกเลี่ยงความบอบช้ำก่อนการเลือกตั้งหรือไม่